ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาลงห้วยลงหอง <laughs> พาทีมสาวๆมา สอนฮวกพี่น้อง ไปติดตามเลยครับว่าทีมสาวๆสิหมานกันบ่แม่ได้อยู่บ่ครับ
ได้อยู่จ้า
ได้อีหยังเนาะเก็บงุบๆงับๆเด้ฮวกเพิ่นฮะเพิ่นสอนฮวก
ได้ฮวกจ้า
คุณยายฮวกฮวกหยังนี่ฮวกกบฮวกเขียดผลอู้หมานตัวนี้ฮะมีแต่ฮวกกบเลยนี่ครับฮวกกบกบกบ เบิ่งยาวๆเลยครับ ตักคุยตักง่าย วิถีอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะหากินมันๆสอนฮวกสอนเขียด ได้หยังก็เอาหมานบ่ครับคุณยาย
หมานอยู่จ้า
คุณน่ะโอ้หุ่นคุณยายนวล
จ้า หมาน
หมานหมานไปเบิ่งกระตาเพิ่น
จ้ามิตรฮวกกบ
มีแต่ฮวกกบเพิ่นว่าป้าดโซ
นี่ นี่
อืม มีฮวกมีแมงดามีปูครับ
จ้า จ้า จ้า
ป้าดโถสุดยอดเลยคุณยาย
จ้า
ทีมสาวเหลือหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งผู้นั้นไปเบิ่งผู้นั้นนี่ โอ้ เมื่อกับเมื่อภาษาเพิ่นว่าโอ้อยากเมื่อแล้วเด้นี่พี่น้อง
ไปข้าดีก็ดี
อืม ครับ คุณยายหมานไหมคุณยาย
แล้วแต่แล้วแต่พ่อ
แล้วแต่อย่างหมานอยู่บ่ถาม
บาดถึงบาดบัว
บาทเห็นบาทบ่ โอ้คุณยายใจสู้นะฮะ
อืม น่าถึงถึงยาตัวบัว
อืม บาทได้บ่ได้บ่ได้ได้ อืมครับ อืมหุ่นอุปูอีปี อีหวก
ยังเขียว
เห็นหุงบ่นี่อย่าเก็บใหม่ใส่น้ำเด้อ
เห็นอย่างขาวขาวมัน
เห็นขาวๆ <laughs> ครับ
ไล่สดก็มี
อะไร โอ้ ทีมงาน
ยังเดี๋ยวมาถ่ายรูปถ่ายภาพคนกัน
ครับ
โอ้เขาลงเฟซผมให้แม่โอ้ยเนาะ
ทีมงานครับ สุดยอดทีมเอามันหมานเด้อครับมันหมานมันหมาน มาเด้อครับเด้อไผสิสอนหวกน้ำกัน ได้เบิดกูยาง มีหวกมีหมัดมีซิว นะฮะ
มีเรื่องดาพี่
แมงดาก็มีครับบรรยากาศริมหนองฮะ สอนจนมุนเอเล่ ยามุนเอเล่ ครับ คุณยายสู้ๆตักส่วนตักง่ายไปยังสันละฮะ
จ้า
นี่
ตักส่วนตักไข่ไปนี่ละ
หวกหน่อย
จ้า หกร้อยหกร้อย ไปเลยเด้อได้
คุณยายใจสู้มาก วิธีบ้านๆครับพี่น้อง อย่าด่ามาเด้อครับ สอนหวกหวกก็เป็นอาหารชนิดหนึ่งก่อนสิกินกบพ่อก็ต้องกินหวกซะก่อนเนาะ กินหมดทุกอย่าง
บัดถือบัดบ่
บาดผึกบาดบอบาดถืกบาดบ่ถือครับ
บัดนี้ถืออยู่
นี่ สอนร้อยบาทสอนร้อยเทื่อก็เห็นร้อยโตเด้อครับพี่น้องบาทละบาทละโตเทื่อละโต เดี๋ยวก็พ่อหมกเองฮะ ซีมสาวๆ
หันยายไปซีดหันบอกคนเนี้ย คนหูอยู่ว่ะ ยายบุปผตกใจ
โอ้ คุณแม่คือขยันตักแต่ขยันตักกับขยันได้เด้ครับพี่น้อง ส่วน เราเรา แข็งแรง ส่วนเอาส่วนเอาส่วนเอาบาทละสิบยี่สิบตัวเนาะไม่ใช่สิทธิ์
แม่น บาดมันหมาน
คุณนะ ฮะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งของคุณยายสิทธิ์ ทีมสาวทีมสาวเดือนหน่อย ปาดโถไม่สิทธิ์หมานก็มัว จักปูจักหวกปาด ได้หลายคักหมาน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  มื้อนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะโอเคครับเอ่อบายบายกล้องนะครับกล้องนะคุณยายพัดบายบายหน่อยครับ สวัสดีครับ